โอเคครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวทางโรงเรียนจะสาธิตนะครับจุดบอดนะครับในเวลาที่เราขับรถนะครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผมก็ชื่ออธิพัฒน์นะครับ จุดบอดนะครับจุดบอดเวลาที่เราขับรถนะครับ นั่นก็คืออะไรครับจุดที่เรามองเห็นได้ไม่ชัดเจนในขณะที่เราขับรถนะครับ มีตรงไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ด้านหน้ารถนะครับบริเวณที่กลวยยางตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดบอดด้านหน้ารถนะครับด้านซ้าย ด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ด้านหลังใต้ท้องรถแล้วก็บนหลังคานะครับอันนี้คือเวลาที่เราขึ้นไปนั่งขับรถแล้วนะครับเราจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ แก้ไขยังไงดีครับ ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะขออาสาสมัครหนึ่งท่านนะครับ เอาคนที่ ตัวเล็กๆแล้วกันนะครับ ตัวเล็กๆเลยนะครับ เมื่อกี้สบตาแล้วหนึ่งท่านนะครับ
ขยับใหญ่เลยครับขออนุญาตครับขยับเลย
คนไหนครับ
เสื้อขาวน้องใส่แว่น
ผมจำชื่อได้ครับคุณ สุชาดาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรียนเชิญหน่อยนะครับ
ตบมือเลยครับตบมือ
นี่เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
150มั้ง
150นะครับ คนที่ตัวเล็กนะครับเมื่อเราขึ้นไปขับรถแล้วนะครับจุดบอดของรถนะครับก็คือจะเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าคนที่สูงหน่อยนะครับ จุดบอดก็อาจจะลดลงนะครับถ้าเราขับรถที่มีระดับเตี้ยนะครับถ้าเราขับรถคันที่ใหญ่ๆนะครับ สูงๆนะครับจุดบอดก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยว นะครับจะให้ ชื่ออะไรนะครับผมลืมแล้ว
แนนค่ะ
แนนนะครับให้คุณแนนนะครับขึ้นไปนั่งในตำแหน่งของ ผู้ขับขี่นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะขึ้นรถนะครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าจุดบอดของรถเรานะครับ มีอยู่รอบๆรถอย่างนี้นะครับดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะขึ้นรถนะครับเราจะต้องทำยังไงครับ เดินสำรวจดูจุดบอดต่างๆรอบรถของเรานั่นก็คือเดินรอบรถนะครับเดินเช็คดูว่ามีสิ่งกีดขวางนะครับมีสัตว์เลี้ยงมีเด็กมีลูกหลานของเราที่เขาเดินตามเรามานะครับก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยเขาตามเรามาหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตามที่เราเห็นในข่าวใช่ไหมครับก็คือ ขับรถเหยียบลูกหลานนะครับเหยียบสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเกิดการสูญเสียนะครับเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับเราก็ต้องเดินสำรวจตรวจเช็คตรวจสอบดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินตรวจสอบดูนะครับว่ามีกลวยยางรอบๆรถเนี่ยมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวนะครับ <coughs> กลวยตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่กี่ตัว ครับผม
ว่าอันนี้ด้วย
ใช่
<laughs> เดี๋ยวช่วยกันนับด้วยนะครับเราเพื่อนๆเนี่ยเห็นทั้งหมดอยู่กี่ตัวนะครับ เพราะว่านับไปก็จะลืมนะ1 2 3 4 5 6 7
4 5ตัวนี้เนาะ5 6 7 8ใช่ไหมนับใหม่ดูก็ได้ครับบนไหนครับบนใหม่
8ตัวนะครับนี่ครับก่อนที่เราจะขึ้นรถครับเราเช็คแล้วนะครับว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่รอบๆรถของเรานะครับอยู่8ตัวนะครับ8จุดนะครับอ่ะทีนี้ขึ้นรถเลยนะครับขึ้นรถแล้วนะครับ ดูว่าจะเห็น กี่ตัวนะครับ โอเคครับขึ้นรถปุ๊บนะครับ ปรับเบาะปรับกระจกนะครับอันนี้ก็คือนั่งในท่านั่งของผู้ขับขี่เลยเป็นไงครับตอนนี้แนนมองเห็นนะครับสิ่งกีดขวางนะครับหรือว่ากลวยยางที่เราเดินมองดูเมื่อกี้นะครับกี่ตัวครับตอนนี้
สอง
2ตัว
เดี๋ยวค่ะสอง
เห็นไหม เอาในท่าที่เรานั่งขับรถเลยนะครับเอาตำแหน่งที่เรานั่งขับรถ นะครับ โอเคเดี๋ยวนั่งพิงไปเลยก็ได้ครับนั่งพิงไปเลยก็ได้นะ โอเคครับนี่สมมุติเรานั่งขับรถในตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นไงครับ มองเห็นกลวยยางนะครับรอบๆรถกี่ตัวครับ <coughs> 4ตัว ตัวไหนบ้างเอ่ยครับ ด้านหลังก็คือมองในกระจกข้างเห็นอันนี้เรามองเห็นผ่านกระจกมองข้าง ที่เหลืออีก2ตัวตัวไหนเอ่ย ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราโยกศีรษะใช่ไหมครับ
ยืดคอค่ะ
โอเคครับถ้าเรานั่งขับปกติเราอาจจะมองไม่เห็นในมุมนี้นะครับ นี่ครับพอเราขึ้นไปแล้วนะครับจุดบอดถาวรของรถ เรามองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้เราแก้ไขจุดบอดถาวรก็คือเดินรอบๆรถไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เขาเรียกว่าจุดบอด ไม่ตายตัวนะครับก็คือนี่เลยนะครับกลวยยางทั้งสองตัวนี้นะครับเมื่อกี้แนนเขามองเห็นแล้วนะครับเพราะว่าเขาโยกศีรษะนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้นะครับซ้ายและขวาตรงนี้ครับ จุดบอดนะครับบอดเสาเอซ้ายและขวาครับตรงนี้ครับเขาจะบังเรานะครับเวลาที่เรา ขับรถเข้าโค้งมุมเลี้ยวนะครับบังรถได้เป็นคันเลยนิดนึงนะครับเห็นไหมครับแผ่นพรบเสียภาษีตรงนี้ครับ ของรถโรงเรียนนี่ติดสูงหน่อยนะครับเพื่ออะไรครับ ปกติเราจะติดกันด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ บางคนนะครับเป็นครับสติกเกอร์หมู่บ้านนะครับอะไรครับกลุ่มขับอะไรครับ อัมเบล่าขับอะไรเงี้ยติดเต็มไปหมดเลยไปครับ เราติดไว้ตรงนี้ครับเท่ากับว่า เป็นการเพิ่มจุดบอดของรถเราใช่ไหมครับแนะนำให้ติดสูงๆหน่อยนะครับเพื่อให้จุดบอดตรงนี้ ลดลงไปนะไม่บดบังสายตาของเรานะครับ ต่อไปครับ จุดบอดที่กระจกมองข้างนะครับจุดบอดของกระจกมองข้าง เดี๋ยวให้คุณแนนนะครับ มองผ่านกระจกมองข้างนะครับ ดูนะครับว่ามองเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้หรือเปล่าทางด้านซ้ายเนี่ยครับมองเห็นไหมครับ ไม่เห็นนะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ อ้าวนี่ครับทำไมเรามองไม่เห็นนะครับ จุดบอดของกระจกมองข้างเราจะแก้ไขยังไงดีครับ ปรับกระจกปกติเราปรับยังไงครับเห็นตัวรถนิดนึงนะครับ1/4ของกระจกมองข้าง นะครับ อันนี้เราเห็นตัวรถเยอะไหมครับ เห็นเยอะไหมด้านข้าง1 ส่วน ในตำแหน่งตรงนี้ครับถึงแม้เราจะปรับกระจกมองข้างไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดบอดนะครับจุดบอดของกระจกมองข้างนะครับอยู่ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มุมมองของกระจกไม่สามารถมองเห็นเลยนะครับวิธีการแก้ไข ทำให้เรามองเห็นตรงนี้เราจะทำยังไงดีครับ ทำไงเอ่ย ทำไงครับ เมื่อกี้ตรงนี้เราโยกหลบดูทำให้เราสามารถมองเห็นใช่ไหมครับ ถ้าในตำแหน่งจุดบอดของกระจกมองข้างตรงนี้ครับเขาให้เราใช้วิธีการ มองข้ามไหล่นะครับก็คือมองกระจกแล้วนะครับเราต้อง หันมองข้ามไหล่นะครับ ตอนนี้คุณแนนหันมองข้ามไหล่แล้วเห็นรถจักรยานยนต์ไหมครับ เห็นนะครับ คนขับหล่อซะด้วยนะครับ นี่ครับนี่คือวิธีการแก้ไข นะครับ ถ้าเราขับรถยนต์นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อยครับผม นี่ครับ คุณแนนนะครับจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยครับ จานอื่นครับ รีบขับรถมาทำงานวันนี้ครับ โอ้โหมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ รีบบึงไปอย่างเดียวครับไม่สังเกตไฟเลี้ยวเลยนะครับคุณแนนก็มองกระจกอย่างเดียวนะครับไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์เลยเลี้ยวฟาบไปเลยครับเป็นไงครับ เรียบร้อยนะครับอย่าลืมมองข้ามไหล่นะครับตรงนี้ครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อไป ด้านขวานะครับกระจกมองข้างด้านขวา มองเห็นรถยนต์ไหมครับ ถ้ามองจากกระจกมองข้างขวาเห็นรถยนต์ไหมครับ ไม่เห็นนะครับไปครับ คันใหญ่มากนะครับมองไม่เห็นอันนี้ก็คือจุดบอดของกระจกมองข้างด้านขวานะครับก็ต้องแก้ไขด้วยวิธีการ มองข้ามไหล่เหมือนกันนะครับบางจังหวะใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนช่องเป็นเลนนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีรถอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะแซงเราก็ต้อง หันมองข้ามไหล่ด้วยนะครับ นี่ครับบางทีเพื่อนกำลังแซงขึ้นมาพอดีเราไม่มองเราเปลี่ยนช่องขึ้นไปปุ๊บไปครับ เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับก็อย่าลืมหันมองข้ามไหล่นะครับมองกระจกแล้วนะครับหันมองข้ามไหล่ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่อยากให้ทุกคนนะครับ มุมมองของกระจกมองข้างนะครับ กระจกข้างซ้ายนะครับ ภาพที่เรามองเห็นนะครับในกระจกด้านซ้ายเนี่ย เขาจะเล็กมากกว่ากระจกด้านขวานะครับเราจะมองเห็นสิ่งของหรือว่ารถที่เราแซงเนี่ยนะครับในกระจกด้านซ้ายเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ เพราะว่ากระจกด้านซ้ายอยู่ไกลสายตาของเรานะครับ จะทำให้เราอาจจะกะระยะนะครับจากการมองกระจกข้าง คลาดเคลื่อนได้นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับโดยการให้คุณแนนนะครับ ดูภาพกลวยยางนะครับกลวยยางทั้งสองตัวที่เห็นใน กระจกข้างซ้ายและขวานะครับโดยให้ขยับกลวยยางด้าน ซ้ายนะครับเดินหน้าหรือว่าถอยหลังเนี่ย ให้กลวยยางมีขนาดเท่ากับด้านขวานะครับ ขยับเดินหน้าเข้ามาอีกนะครับ นี่นะครับ เท่ากันหรือยังครับ เดินหน้าขึ้นมาอีกไหมครับหรือว่าเท่ากันแล้ว เดินหน้าขึ้นมาอีกประมาณ1 มิลใช่ไหมครับ2 มิลครับ <laughs> เท่ากันหรือยังครับ
อันนี้คืออะไร
ใหญ่ไปไหมครับกลับไปอีก1 มิลใช่ไหมครับ
นิดเดียวนิดเดียวค่ะ
1 มิลครับจานครับ1 มิลครับโอเคครับ
ประมาณนี้ได้ค่ะ
โอเคครับ นี่ตัดแว่นแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
ผมว่าต้องตัดใหม่แล้วนะ ครับ
มาช่วยเป็นพยานหน่อย
อ้าว
ช่วยเอามาเลยครับมาด้านนี้ก่อนเลยมาด้าน
นะครับ เดี๋ยวขยับมาดูด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับสมมุติว่า กลวยยางตัวนี้ เป็นรถที่เราแซงนะครับ เป็นรถที่เราแซงทางด้านซ้ายนะครับ เรามองเห็นแล้วไป เหมือนอยู่ไกลใช่ไหมครับ เหมือนอยู่ไกลครับแต่ระยะเป็นไงครับอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้แบบนี้
เราจะปิดประตู มาดู เดี๋ยวต้องตรวจใหม่แล้วเนี่ย
อ่ะเป็นไงครับ
ห่างกันมากค่ะ
ห่างกันใช่ไหมครับนี่ครับนี่คือ นะครับจุดหักเหของกระจกมองข้างนะครับภาพที่เรามองเห็นครับเขาจะเล็กกว่าด้านกระจกมองข้างด้านขวานะครับ เราต้องระมัดระวังเวลาที่เรามองกระจกข้างซ้ายเวลาที่เรา แซงเสร็จแล้วนะครับเราจะกลับเข้าเลนซ้ายนะครับเราก็ต้องเผื่อระยะขึ้นไปนะเพราะว่าเราเห็นเนี่ยภาพเขามีขนาดเล็กเราอาจจะคิดว่ารถ ข้างหลังด้านซ้ายเนี่ยอยู่ไกลนะครับแล้วเราก็รีบหักเลี้ยวเข้ามาเลยเปลี่ยนช่องเปลี่ยนเลนนะครับไปครับ ระยะกระชั้นชิดขนาดนี้ไปครับ มีเรื่องแน่นอนนะครับเท่ากับว่าเราขับรถปาดหน้าคันนี้ละนะครับคันนี้อาจจะ หัวเสียอารมณ์เสียมาครับไปครับมีเรื่องแน่นอนแบบนี้นะครับหรือไม่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือสาธิตนะครับจุดบอดนะครับ ของรถเวลาที่เราขับรถ ต่อไปนะครับสถานีต่อไปนะครับเราจะ แนะนำ แว่นเมานะครับว่า เวลาที่เราขับรถแล้วเมาเนี่ยเมาแล้วขับรถเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านทางด้านโน้นนะครับสถานีแว่นเมาอยู่ทางด้านโน้นครับผม เดี๋ยวจบการสาธิตจุดบอดเท่านี้ครับ